คือจะไม่เดินเข้ามาถ่าย
สมมติว่าสจ.
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
โกวิทยกมือขึ้นแล้วเป็นประเด็นเด็ดอย่างเงี้ย
กลับบ้าน
ห้ามถ่าย
สจนั่งอยู่
ไม่ได้
สมมติว่า
กลับบ้านดีกว่า
ประธานพูดอะไรประธานสภาพูดอะไรเราจะโพสต์ประธานสภายืนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมนายกพูดอะไรฝ่ายบริหารพูดอะไรเอาโพสต์ที่ฝ่ายบริหาร เรามีอะไรต้องโพสต์เขียนที่เขาพูดมา จับประเด็นเขาพูดมาบางครั้งผมก็จับประเด็นประเด็นนี้ผมอยากเล่นได้ประเด็นนี้ผมเล่นไม่ได้
ไม่มีตำแหน่งสมมตินะสมมติว่าผมมีตำแหน่งเอาสมมติว่าผมตำแหน่งตรงนั้นไว้ที่หนึ่งไว้แค่ที่เดียว
โอเค
แล้วก็ต้องอยู่ยาวเลย
นั้นไม่มีประเด็นไม่ได้อย่างนั้นได้ถ้าบอกว่าอยากจะมาโพสต์ให้โพสต์ไม่โพสต์ไม่ได้
ถูก ถูกไงคืออย่างนี้
ไม่ถ้าเขาบอกว่าเราอยู่จุดนี้
ไม่แล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ผมโอเคถ้า ที่เดียวแล้วเลยเพราะพี่เขามีซูมได้อยู่แล้ว
คือเรา
แล้วในกรณีในโอเคนี่คือเป็นเรื่องของภาพเคลื่อนไหวแต่ในการภาพนิ่งเนี่ยโอเค วันนี้เรา
ว่าการไลฟ์สด
ที่เดียวรอบเดียวแล้ว
การไลฟ์สดนี่
เดินไปเดินมามากมาย คือถ่ายได้แต่ไม่ให้ถ่ายเลยมันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่
ถ่ายได้แต่ไม่ต้องเดินเข้ามา
มันก็มีจุดเดินหนึ่งสองหนึ่งจุดสองจุดแค่นั้นก็ว่ากันไป
ครับโอเค
กำหนดให้ไม่ใช่ว่า จะเดินมั่วไปหมดนะ
คือยืนแล้วก็ยืนกันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ซูมเอาดีกว่า
ถ่ายเสร็จให้ถ่ายเสร็จ
ไม่ก็ถูกไงก็คือไอ้ประเด็นเนี่ยวันนี้ถ่ายเสร็จตรงเนี้ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้วไอ้
ถ้าไปยืนอยู่ทั้งหมดมันก็เยอะแล้วพอคุณท่านรู้ว่ามันทำงานมา
ไม่คือสิ่งหนึ่งที่ขอความกรุณาคือในช่วงที่เวลาพูดถึงสจก็พูดทีละคนเนี่ยท่านจะมานั่งถ่ายมาเดินมาถ่ายทีละคน
ไม่เราไม่ทำไม่ได้หรอก
ไม่ทำ
อยากถ่ายแล้วถ่าย คือไอ้ตัวอย่างนั้นถ้าอยากใครมีอะไรใครพูดอะไรผมก็เรียกตัวมา
นั่นแหละถูก
ผมจะไปเดินถ่าย มันถ่ายเวลาพูดแต่บางทีมันหลับตาลืมตาอะไรพวกนี้เราก็รู้ แล้วก็ดูจะมีกี่คนพูดเนี่ยผมถาม
ก็มันก็ไม่มีกี่คน
นี่มีกี่คนอ่ะนี่มีหนึ่งสองนอกนั้นก็ สภาเขาอย่างนี้ ผ่านสภามาตั้งแต่ผู้ว่า เป็นผู้ว่าเป็นนายก
แต่ถ้าจะให้มาผู้หญิงเนี่ยคือพอบอกนักข่าว
ไม่ให้อุตส่าห์ตามให้มา อุตส่าห์ตามพี่